จังหวัดจันทบุรีได้จัดโครงการสร้างเครือข่ายอาสาสมัครอุตุนิยมวิทยา โดยหวังว่าจะเป็นการเพิ่มศักยภาพในการเตือนภัยและรับมือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะ ที่ห้องประชุม 36301 อาคารเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรี นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ สร้างเครือข่ายอาสาสมัครอุตุนิยมวิทยาจังหวัดจันทบุรีประจำปีงบประมาณ 2568 โดยนางสาวเฉลิมพรทิพย์โสภาผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาจังหวัดจันทบุรี ในนามของคณะผู้จัดงานได้กล่าวรายงานว่า โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ มีความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของข้อมูลด้านอุตุนิยมวิทยา รวมถึงสามารถเข้าถึงข้อมูลการพยากรณ์อากาศ การแจ้งเตือนภัยธรรมชาติ และการติดตามสภาพอากาศจากเรดาร์และภาพถ่ายดาวเทียมได้อย่างถูกต้องแม่นยำและทันท่วงที โดยโครงการนั้นมีเป้าหมายเพื่อสร้างเครือข่ายอาสาสมัครที่เข้มแข็งและยั่งยืน ซึ่งสามารถเผยแพร่ความรู้และข้อมูลอุตุนิยมวิทยาไปยังชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันจะช่วยลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจในระดับชุมชนได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยกิจกรรมการอบรมนั้นแบ่งออกเป็น 3 รุ่น รุ่นละ 100 คน รวมผู้เข้าร่วมทั้งสิ้น 300 คน ซึ่งจัดอบรมในวันที่ 8 15 และ 22 พฤษภาคม 2568 โดยมีการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐหลายภาคส่วนอาทิเช่น สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรี สำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรี และสำนักงานสถิติจังหวัดจันทบุรี ตลอดจนวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่มาร่วมถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เข้าร่วมอบรม โดยการจัดโครงการนี้นั้นนับเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาและกระจายองค์ความรู้ด้านอุตุนิยมวิทยาให้ครอบคลุมถึงระดับชุมชน สอดรับกับความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นในทุกปี